ไม่ทำไมถึงถามกันเยอะขนาดนี้
ก็เขา
โอเค
วะ
อุ้ยตาย
ไม่ถาม
เดี๋ยว
แล้วแม่
แล้วเนาะ
ก่อนนะทำไมถึงถามเยอะ
ข้อนี้เขาไม่ได้
อ่ะไม่ได้ซุมบ้าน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 ไม่ต้องซุมบ้านไม่ได้ซุมบ้าน
แบบเนี้ย อย่าได้ไหมอย่า อย่าเลย
ไม่ถามให้ทำอะไร
รู้เรื่อง
ว้ายรู้เรื่องเนาะ
เขาไม่ได้เกี่ยวกันเลยเสียงเสียงคุณแม่แบบสูงขึ้นมาแบบส่ง
ใช่
ไม่กันไม่จริงใจแล้วตาแล้วตาแม่เป็นไงตาแม่
มาตามบีฟเลย ก็คือตามบีฟ
เขา
เออไม่
เลย
จริงใจเออ
เพราะเราจำสคริปต์มาแล้ว
พี่พี่กิ๊กพี่พี่กิ๊กมาเล่นเรื่องนี้ อันนี้อันนี้ละครเนี่ยทราบไหมว่าเราเนี่ยถูก ถูกกล่าวถึง ตั้งแต่ตอน episode แรกของละคร
จะบอกว่าตอนแรกไม่รู้แต่ว่าลูกมาบอก
เออ เออ
อืม
พอลูกมาบอกว่าเนี่ยแม่รู้ไหมว่าเรื่องนี้ดังมากเลยนะแล้วเขาเนี่ยเอาแม่เข้ามาแบบว่าเกี่ยวข้องในเรื่องนี้บอก
เออ
อ่ะ
จริงเหรออ่ะพอ
พาดพิงพาดพิง
พาดพิง
พาดพิงปุ๊บนี่ปุ้งขึ้นมาเลยขอดูหน่อยสิอ่ะพอเขามาดูเสร็จปุ๊บก็เออเขา
เออ
เผื่อเราเก็บค่าตัวค่าลิขสิทธิ์รายได้อะเนาะอ๋อโอเค
พาดพิงถึงเรา แต่เขาไม่ให้พี่หน่องไม่ให้
จะทำการขู่แล้ว
เออแต่เราก็ดูแล้วเออเพราะตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยดูเรื่องราวนั้นมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออสนุกดีนะเป็น
ได้ครับเปียกหูไปแล้ว โอ้ โอ้
ค่ะ
อ่า
หนังที่แบบว่าเป็นละครตอนนั้นที่แบบว่าดูแล้วแบบเออคนก็จะแบบรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแล้วถ้าถ้าเราไม่ได้ดูละครเรื่องนี้มาแม่เราจะจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้รู้เรื่องไหม
อืม
รู้เรื่อง
ว้ายรู้เรื่องเนาะ
เขาไม่ได้เกี่ยวกันเลยเสียงเสีย่งคุณแม่แบบสูงขึ้นมาแบบส่ง
ใช
ไม่กันไม่จริงใจแล้วตาแล้วตาแม่เป็นไงตาแม่
มาตามบีฟเลย ก็คือตามบีฟ
เขา
เออ
เลย
จริงใจเออ
ไม่เพราะเราจำสคริปต์มาแล้ว
เรามาเพื่อจะบอกว่าภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองเนี่ยมีฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
เออ
เออเออ
ดูต้องไปดูได้เลยรู้เรื่องแน่นอนไม่ต้องดูอะไรมาก่อน
และที่สำคัญดูได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่ามันเกี่ยวกับสมัยอะไรนะ
รัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ
อ๋อ
แม่โยนทำไมไม่จำบทไม่ได้หรอ
แม่จำไม่ได้
ไม่ใช่เราเราเพื่อนกันเราแบ่งกัน
แบ่งกันพูด
คือ
พูดเราแบ่งกัน
คือภาพยนตร์เป็นแบบเป็นได้รับแรงบันดาลใจเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อเหรอ
จากรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ถ้าไม่ใช่ภาคต่อแล้วทำไมใช้บุพเพสันนิวาสสองอ่ะแม่
ไม่ทำไมถึงถามกันเยอะขนาดนี้
ก็เขา
โอเค
วะ
อุ้ยตาย
ไม่ถาม
เดี๋ยว
แล้วแม่
แล้วเนาะ
ก่อนนะทำไมถึงถามเยอะแบบ
ข้อนี้เขาไม่ได้
อ่ะไม่ได้ซุมบ้าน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 ไม่ต้องซุมบ้านไม่ได้ซุมบ้าน
เนี้ย อย่าได้ไหมอย่า อย่าเลย
ไม่ถามให้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ในห้องแม่บอกว่าไงนะคะ
อาเจอเหรอมัน
แม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นกันเยอะนะปุ๊กกี้เนาะเพราะว่าเขาตัดแป๊บเดียวเองตัดเหลือน้อย
เก็บแรง
เราเปลืองแรงเก็บเก็บแรงไว้เล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวเขามีเกมด้วย
เออ
พูดไม่หยุด
ต่อต่อ
เลยเลยเลย
เออทำไมทำไมถึงเรียกว่าสองอ่ะคำถาม
เออยังไงนะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเหมือนเหมือนกาลเกต
ที่เป็นคำถามที่ดี
ค่ะ
เรื่องเก่าคือกาลเกตกับใครนะชื่ออะไรวะ
กับพี่หมื่นพี่หมื่น
พี่หมื่น
กับพี่หมื่นอ่ะเขาไปเกิดใหม่เขาตายหาไปเกิดใหม่
อ๋
<laughs>
แล้ว
อ
ถูกไหม
เออ
ค่ะ
เขาตายเขาไปเกิดใหม่แล้วก็คือมาเป็นภพเนี้ยมาเป็นชาติภพนี้
อ๋อ
อ่า
เอาโอเคมันอ่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูละครเนี่ยดูภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองเนี่ยยังไงก็เข้าใจยังไงก็รู้เรื่อง
แต่ก็เปลี่ยน เข้าใจแน่นอน
แต่สำหรับคนที่เขาเป็นแฟนละคร
อ่า
บุพเพสันนิวาสมาแล้วล่ะเขามาดูเขาเขายังจะอินต่อไหม ถ้าเธอบอกว่ามันเป็นคนละแบบ
ก็ต้อง
ใช
แบบมันเอ่ อ
เห็นหน้าพี่โป๊ปก็คงอินแล้วป่ะ
โอ้ ถ
เออู
กโหแล้วยิ่งแบบโป๊ปกับเบลนะโอ้โหเหมือนแบบว่ามีแสงอะมีแสงอยู่ในตัวในเรื่องนี้
เออเออ
มีหนูก็มีนะคุณแม่
เนาะ ภาพ
แต่ว่าไม่ได้มาจากจากตรงนี้
ไม่เห็นพูด
เอ
มาจากตรงท้อง
อ ออร่ามาเลย
คือสองคนนี้อยู่ในอยู่ในภาพยนตร์เนี้ยมันแบบ
ถูก
อืม
หุยเชื่อว่าแฟนที่เคยดูละครเก่าๆมาแล้วอะพอมาดูเรื่องนี้คือ
อืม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 
มันคืออีกอารมณ์นึงที่แบบว่าเอ้ยนี่เขามาเขามาเจอกันอีกแล้วอะไรเงี้ยใช่พวกเนี้ยค่ะ
เออเออ
นั่นก็คือความน่ารักของพระนาง
เพื่อนเพื่อน
แต่แต่ว่าคนที่มาเสริมทัพอะที่เราเห็นในใบปิดอะ
เออเออ
หลายคน
มันเยอะมาก
โอ้โห
อย่างเช่นการ comeback ของเมย์
ของสุวัจนีชัยมุตินี่ กลับมาครั้งนี้เป็นไงฮะกลับมา
ถือเป็นการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่
ก็จะถามว่าก็สนุกมากนะเพราะว่าจริง
นะฮะ
ๆ แล้วเนี่ยเราห่างกับการเล่นภาพยนตร์มานานเพราะฉะนั้นพอมาเล่นเนี่ยก็รู้สึกแบบเหมือนกับคล้ายๆว่าเหมือนรื้อฟื้นแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บนี่ก็โดนเลยนะ
อืม อืม
เพราะมันเป็นฉากที่ค่อนข้างยาก
ยาก
เออ
มันยากแล้วมันก็แบบว่ามันหลายขมวดเหลือเกินที่จะต้องแบบหัวเราะด้วยต้องเสียใจต้องร้องไห้เหมือนคนบ้าป่ะปุ๊กกี้จำได้ป่ะ
หลากอารมณ์แหละ
เออเออเออ
โอ้มันหลากหลายอารมณ์มากเลยตอนนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรับเล่นแบบเต็มได้เราก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่าระยะสั้นนิดๆหน่อยๆพี่โอเค
อืมอืม อ่าอ่า
เพราะว่าพี่ก็ต้องไปรับลูกอย่างเงี้ยเขาก็โอเคอะ
ปัญหาก็คือเรารู้ไหม เด็กๆไปไหนแล้ว
เออเอ้าต้นทนหาย <laughs> นั่นแหละ
นัมเบอร์สามหายไปไหน
เออ
ก็ประมาณนั้นก็คือจะบอกว่าจริง
อืม
ๆ มันก็มีภาระ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเล่นอย่างเงี้ยเราก็หายห่วงละเพราะเรารับมาแค่แบบประมาณ
อืมอืม อืมอืมอืม
สามวันสี่วันก็แล้วแต่เรา
ก็ เราก็เต็มที่ได้เลยเออ
ใช่เต็มที่เลย หมดห่วง